ไข่ผำหรือไข่น้ำ มีชื่อสามัญคือ wolffia เป็นพืชน้ำขนาดเล็กที่สุดในโลก และเป็นพืชดอกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก เมื่อนำมาทำการวิเคราะห์ปริมาณสารอาหารพบว่ามีปริมาณโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพียงพอต่อร่างกายของคนเราต้องได้รับโปรตีนทั้งคุณภาพและปริมาณ ก่อนที่จะนำไปรับประทานหรือแปรรูปเป็นอาหาร จะต้องทำการล้างให้สะอาดหลายๆ ครั้ง เนื่องจากไข่ผำเป็นพืชจิ๋วขนาดเล็ก ถ้าหากมีการเลี้ยงแบบแหล่งน้ำธรรมชาติ
ค่อยๆให้น้ำมันออกมาจนได้
ก็เสี่ยงกับการปนเปื้อนสิ่งเจือปน
ให้มันเหลือไอ้ดำๆไว้
เช่น ซากวัชพืช สารตกค้าง และสิ่งเจือปนต่างๆที่อยู่ในแหล่งน้ำ กระบวนการล้างไข่ผำ โดยส่วนใหญ่จะใช้อุปกรณ์เครื่องครัวเช่นตะแกรง
เห็นไหมครับสิ่งเจือปน
ตะกร้า ช้อน และใช้แรงงานคนในกระบวนการล้าง คัดกรองสิ่งเจือปน ซึ่งยังเป็นกระบวนการที่ต้องมีการพัฒนาเครื่องมือเข้ามาช่วยเป็นอย่างมาก เพราะการล้างทำความสะอาดนั้น
นี่น้ำที่ใช้ในการล้างนะครับนี่คือน้ำแรก
สำคัญที่สุดจะต้องสะอาดอยู่ในระดับที่ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานอาหาร
เริ่มต้นที่ใช้ในการล้างนะครับ ล้างเสร็จแล้วกลายเป็นนี่ครับ
ถึงจะสามารถส่งออกผลิตภัณฑ์ไข่ผำ
น้ำขุ่น
หรือนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้
น้ำใสก็จะสะอาด
ผู้ดำเนินการวิจัยจึงได้คิดค้นออกแบบเครื่องล้างไข่ผำ
เขี่ยไปเรื่อยๆ ระหว่างน้ำที่ใช้ในการล้างสี
ระบบการสั่นของน้ำ
น้ำที่ใช้ในการล้างเสร็จแล้ว
ลดการปนเปื้อนสิ่งเจือปน สามารถแยกสิ่งเจือปน เช่น เศษวัชพืชเล็กๆที่ปะปนมากับไข่ผำ ทำให้ไข่ผำนั้นมีความสะอาดปลอดภัยในการนำไปบริโภค ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐาน ต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชน ลดต้นทุน ลดเวลาในการผลิต เพิ่มปริมาณ เพิ่มรายได้ พัฒนาคุณภาพสินค้า